โดนถล่มหนักหลังเห็นโพสต์ล่าสุดก่อนโดนจับไปห้องขังย้อนผลงานดังแยมธมลพรรณ์คนรู้จักจากเรื่องไหนเคยเป็นถึงโลโก้ช่องเจ็ดแยมธมลพรรณ์ ภานุชิตพุทธิวงศ์อดีตนางเอกละครพื้นบ้านยอดนิยมปรากฏชื่ออยู่ในข่าวดังวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า เมื่อตำรวจกองปราบปรามนำหมายจับเข้าควบคุมตัวแยมและสามีหลังเจ้าหน้าที่พบหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับเปิดเว็บการพนันและเว็บลามกอนาจารเว็บโป๊ยึดทรัพย์รวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทโดยแยมถูกแจ้งข้อกล่าวหารวมการจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบด้วยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินซึ่งเวลาต่อมามีรายงานว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทำให้ต้องถูกควบคุมเข้าเรือนจำสำหรับแยมธมลพรรณ์ชื่อเดิมคือสิริวัฒนาเบญจามาธิกุลและรุ่งรดาเบญจมาธิกุลเกิดวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อายุ สี่สิบ ปี จบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยศรีปทุมเข้าวงการบันเทิงตอนอายุ สิบห้า ปีได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงลูกหม้อวิกหมอชิตมีผลงานเด่นในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับละครแนวจักรๆวงศ์ๆอาทิสิงหไกรภพ สี่ยอดกุมาร เทพสามฤดู โกมิน สังทอง ดาบเจ็ดสีและมณีเจ็ดแสงด้วยความโด่งดังและมีแฟนคลับชื่นชอบอย่างมากทำให้แยมได้ขยับมาเล่นละครที่หลากหลายขึ้นเช่นพลับพลึงสีชมพูชาชาชาทารักเพลิงพระนางเซนสื่อรักสื่อวิญญาณช่วงต้นเดือนมีนาคมปีนี้แยมถูกพูดถึงในโลกออนไลน์หลังจากเธอห่างหายจากวงการบันเทิงไปทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่ลูกสามตั้งแต่แต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแยมได้แชร์คลิปเหตุการณ์ไฟไหม้รีสอร์ทหรูที่เกาะกูดซึ่งตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดทำให้เธอและครอบครัวต้องหนีจากไฟไหม้แบบไม่ทันตั้งตัว